บรรยายด้วยภาพครับบรรยายด้วยภาพ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ มาดำหน้าแรงครับมาไถหัวหน้านะครับ มาไถหน้าแรงนะครับ อันนี้เป็นน้ำธรรมชาตินะครับน้ำธรรมชาตินะครับ หน้าตาดีไม่ใช่ไปกว่าครึ่งนะครับบ่เกี่ยวกับหน้านะครับ หน้าคนหน้าตาดีมันเป็นอย่างนี้แหละครับ หน้าผู้อื่นเขาบ่มีน้ำนะครับ เนี่ยครับข้างๆกันน้ำบ่มีนะครับ เพราะว่าผมไปลักจอเอานะครับ <laughs> น้ำฝนนะครับน้ำฝนนะครับ ขอย้ำว่าน้ำฝนนะครับน้ำธรรมชาตินะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับ กำลังพอดีดำนะครับ บ่ได้เปล่งออกนะครับ ฟังทางพุ่น ใส่ขี้ควายเผือกหลายนะครับหญ้าขึ้นหลาย นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับแปลง ปลูกนะครับเมล็ดพันธุ์ นะครับกข6ต้นเตี้ยน่าน59นะครับ นี่แหละครับ นี่ครับ หน้าดำครับหน้าดำ นี่ครับหน้า ข้างๆกันนะครับเป็นหน้าบาน นะครับ เบื้องน้ำครับเบื้องน้ำ โฟกัสที่น้ำนะครับโฟกัสที่น้ำ เครื่องหน้าแข้งครับเครื่องหน้าแข้ง